กับปลายเหตุที่ดูไม่เข้ากันเลย
สวัสดีครับ ผมนายประพังกรสิริโอ จังหวัดมหาสารคามซื้อน้ำแข็งมาแล้วแบ่งใส่ในถังน้ำพลาสติก
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงเฮ้ยเฮ้ยนี่ภาพอะไรเนี่ยใครเอาฟันปลอมมาแช่อยู่ในกระถางเนี่ยฮะ ไม่ใช่ฟันปลอมฟันผมครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยหมาไง ฟันข้างล่างนี่ของแกเหรอไม่ได้วาดเอาไว้ใช่ไหมไม่ได้วาดเอาแล้วทำไมอยู่ในสภาพนี้อ่ะก็มันร้อนน่ะเจ้านายเขาเลยเอาน้ำแข็งมาใส่ถังให้ผมกินแต่กินไปก็ไม่หายร้อนน่ะผมก็เลยเอาปากจุ่มลงไปอย่างเงี้ย สบายใจเลยสิสบายแหละแต่เย็นเหงือกนิดหน่อยอ่ะ คุณผู้ชมครับ หมาตัวนี้มันฉลาดครับ ปกติหมาธรรมดาจะระบายความร้อนทางลิ้นครับเห็นที่มันแลบลิ้นแล้วหยดหยดน่ะนะมันระบายความร้อน ไอตัวนี้นะครับเจ้านายเอาน้ำแข็งใส่ถังมาให้มันกินครับมันเอาลิ้นแช่น้ำแข็งซะเลยเย็นสบายเลยสบายไหมอ่ะสบายเนี่ยแต่ขออยู่อย่างนี้ทั้งวันนะ สบายสบายภาพแบบนี้ไม่ได้หาดูจากหมาตัวอื่นได้ง่ายๆนะครับนอกจากหมาตัวนี้โธ่ไอหมาแทกเหงือกไม่ใช่เหงือกแทกหมาแทกไม่สนหน้าตาโธ่ไอหมาแทกเหงือกอย่างนี้ก็มีด้วย
อยากมีแล้วก็มีซะด้วยโอ้พระช่วย มีด้วยจริงๆ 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 ไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งฟ้องใคร
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พอน้องได้น้ำแข็งก็นอนเอาเหงือกลงไปแช่ในน้ำแล้วก็นอนนิ่งเย็นฉ่ำเหงือกสบายใจเขาเลยครับ
เป็นการคลายร้อนที่ไม่เหมือนใครจริงๆนับถือนับถือ
ขอขอบคุณคุณประพังกรสิริโอจังหวัดมหาสารคามเรื่องสุนัขแช่เหงือกในน้ำ